คุณเคยได้ยินไหมคะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เหมือนมาบอกลาเจ้าของ ก่อนที่พวกเขาจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ บางตัวเดินมาซุกตรงตัก ทั้งที่ปกติไม่เคยทำ บางตัวมองหน้าเรานิ่งๆ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง บางตัวไปนอนอยู่ในที่เงียบๆ ไกลจากสายตา และสุดท้าย เราก็ไม่เห็นมันอีกเลย มันเป็นเรื่องบังเอิญไหม หรือจริงๆ แล้วพวกเขารู้ว่ากำลังจะไป ในทางกายภาพของโลก สัตว์เลี้ยงมีสัญชาตญาณที่ละเอียดกว่ามนุษย์มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง กลิ่น หรือพลังงานรอบตัว ร่างกายของพวกเขาสามารถรับรู้ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่มนุษย์มองไม่เห็น เมื่อระบบในร่างกายเริ่มเสื่อม เซลล์เริ่มอ่อนแรง ระบบหายใจและการไหลเวียนเลือดเริ่มช้าลง สัตว์บางตัวจะรับรู้ได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ด้วยเหตุผลทางความคิด แต่ด้วยความรู้สึกที่เกิดจากธรรมชาติของการอยู่ร่วมกับชีวิตมานาน สัตว์มีสัญชาตญาณของการจากลาอย่างสงบ ในธรรมชาติ สัตว์ป่ามักแยกตัวออกจากฝูง เมื่อรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแรง ไม่ใช่เพราะไม่รักฝูง แต่เพราะไม่อยากให้ฝูงต้องเจ็บปวดจากการเห็นความตายของมัน มันคือความเงียบแบบมีสติของธรรมชาติ เป็นความเข้าใจที่ลึกมากกว่ามนุษย์บางคนจะทำได้ด้วยซ้ำ แต่สัตว์เลี้ยงในบ้านต่างออกไปนิดหน่อย พวกเขาไม่ใช่แค่สัตว์ แต่เป็นสมาชิกครอบครัว เป็นเพื่อน เป็นลูก เป็นคนในใจของใครบางคน ดังนั้น สัญชาตญาณของการจากลาจึงเปลี่ยนไป จากเดิมที่แยกตัวเพื่อไม่ให้ใครเห็น บางตัวกลับเลือกมาอยู่ใกล้ๆเจ้าของในวันสุดท้าย เพราะสิ่งสุดท้ายที่มันต้องการ คือกลิ่น เสียง และสัมผัสของคนที่มันรักที่สุด มีคนเคยเล่าไว้ว่า คืนก่อนแมวของเขาตาย มันเดินมานอนบนอก แล้วเอาหน้าซบตรงหัวใจของเขา เหมือนอยากฟังเสียงหัวใจนั้นอีกครั้ง ก่อนจะหลับไปอย่างเงียบๆในเช้าวันต่อมา ในทางวิทยาศาสตร์ สัตว์เลี้ยงอาจไม่ได้รู้แน่ชัดว่าความตายคืออะไร แต่พวกเขารับรู้ถึงจุดจบของพลังชีวิต สิ่งที่มนุษย์เรียกว่าความตายสำหรับพวกเขา อาจเป็นแค่การกลับสู่ความสงบ เพราะในธรรมชาติไม่มีความกลัวตาย มีเพียงการยอมรับว่าร่างกายกำลังจะหยุดทำงาน และสัญชาตญาณจะบอกให้พวกเขาหาที่ปลอดภัยเพื่อพัก แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้น คือในจิตวิทยาระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยง ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เชื่อมด้วยคำพูด แต่มันเชื่อมด้วย พลังของความรู้สึก เมื่อคุณรักใครสักตัวจริง ๆ ร่างกายของคุณจะจดจำกลิ่นของเขา เสียงของเขา จังหวะการหายใจของเขา และสัตว์เลี้ยงก็จดจำคุณในแบบเดียวกัน มันรู้ว่าเสียงเดินของคุณเป็นยังไง รู้ว่าเวลาคุณเศร้า คุณจะเงียบเงียบ รู้ว่าเวลาคุณเหนื่อย คุณจะพูดกับมันเบาลง มันจึงรับรู้ได้ทันที เมื่อคุณไม่เหมือนเดิม และคุณก็รับรู้ได้เช่นกัน เมื่อมันไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างที่สายตาไม่เห็น แต่หัวใจรู้ นักจิตวิทยาบางคนเรียกสิ่งนี้ว่า emotional resonance หรือการสั่นสะท้อนทางอารมณ์ ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยง คือเมื่อสองชีวิตอยู่ร่วมกันนานพอ คลื่นอารมณ์ของพวกเขาจะเริ่มสอดประสานกันโดยธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ตอนที่สัตว์เลี้ยงจะจากไป เจ้าของหลายคน รู้สึกได้โดยไม่ต้องมีใครบอก ในเชิงอารมณ์ สัตว์เลี้ยงที่มาลา ไม่ได้มาบอกว่า ฉันจะไปนะ แบบตรงๆ แต่มันมาส่งพลังว่า ขอบคุณนะ ที่รักฉันจนถึงตอนนี้ การที่มันเข้ามาหาเรา เดินมาซบ หรือมองตาเราในวินาทีสุดท้าย มันอาจไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่มันแค่อยากให้เรารู้ว่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันโอเค บางตัวพยายามลุก ทั้งที่แทบไม่มีแรง เพียงเพื่อมานั่งใกล้ๆคุณอีกสักครั้ง เพราะมันรู้ว่า ถ้ามันไม่มา คุณจะเสียใจที่ไม่ได้เห็นมันครั้งสุดท้าย
และบางตัวเลือกจะเงียบหายไปในมุมของบ้าน ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะมันรู้ว่า ถ้ามันจากไปต่อหน้าคุณ คุณจะร้องไห้ไม่หยุด การจากไปของสัตว์เลี้ยงนั้นเต็มไปด้วย ความรู้สึกละเอียดอ่อน มันคือการบอกลาที่อ่อนโยนที่สุดในโลก เป็นการจากที่ไม่มีคำพูด แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในทางจิตวิทยาของมนุษย์ ช่วงเวลาที่สัตว์เลี้ยงจากไป สมองของเราจะประมวลผลคล้ายกับการสูญเสียคนในครอบครัว มีทั้งความโศกเศร้า ความรู้สึกผิด ความว่างเปล่า และความไม่ยอมรับ บางคนรู้สึกผิดที่ไม่อยู่ด้วยตอนสุดท้าย บางคนรู้สึกผิดที่ไม่พาไปรักษาให้เร็วพอ บางคนโทษตัวเองที่ไม่ได้กอดครั้งสุดท้าย ทั้งที่ในความเป็นจริง สัตว์เลี้ยงไม่ได้ต้องการให้เรารู้สึกแบบนั้นเลย เพราะในโลกของพวกเขา ความรักไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่อยู่ด้วยกันจนถึงที่สุดก็เพียงพอแล้ว สัตว์เลี้ยงไม่ได้อยากให้เราจำภาพสุดท้ายของมัน แต่มันอยากให้เราจำชีวิตทั้งหมดที่มันได้ใช้ร่วมกับเรา จำได้ไหมคะ วันแรกที่มันมากับเรา ตอนที่มันยังเล็ก วิ่งซนทำของพังจนเราหัวเราะ วันที่เรากลับบ้านเหนื่อยๆแล้วมันมานั่งรออยู่หน้าประตู วันที่เราร้องไห้ แล้วมันเดินเข้ามาเงียบๆวางหัวไว้ตรงตักเรา มันคือความรักที่ไม่เคยเรียกร้อง และเมื่อถึงเวลาที่มันต้องไป มันก็ไปอย่างเงียบๆด้วยหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความรักนั้น ในมุมของจิตวิญญาณ มีคนเชื่อว่า สัตว์เลี้ยงไม่ได้จากไปจริงๆ แต่พวกเขากลายเป็นพลังอ่อนโยนที่อยู่รอบตัวเราเสมอ บางครั้งเราอาจเห็นแวบหนึ่ง เหมือนเงาของมันเดินผ่าน บางคืนเราอาจฝันเห็น หรือบางวัน แค่เสียงลมหรือกลิ่นบางอย่าง ก็ทำให้เรานึกถึงมันอีกครั้ง และคุณรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่คุณนึกถึงมันด้วยความรัก พลังนั้นจะเดินทางกลับไปหามันเสมอ เพราะในโลกของความรู้สึก ไม่มีคำว่าตาย สัตว์เลี้ยงบางตัวรู้ว่าตัวเองกำลังจะไป แต่มันยังรอ รอให้คุณกลับถึงบ้าน รอให้คุณพูดว่า ขอบคุณนะ รอให้คุณยิ้มก่อนมันจะหลับ เหมือนมันอยากให้ตอนสุดท้ายของชีวิตเต็มไปด้วยความสงบของคุณมากกว่าความกลัวของมัน เพราะสัตว์เลี้ยงรักเราในแบบที่ไม่มีเงื่อนไข และแม้ตอนที่มันจะจากไป หัวใจของมันก็ยังห่วงคุณอยู่เสมอ บางคนบอกว่ามันเหมือนมาลา แต่บางทีมันไม่ได้มาลาเพื่อตัวมันเอง แต่มาลาความเศร้าในใจของเรา มาบอกว่า ฉันรักเธอนะ และฉันไปอย่างสบายใจ เธอไม่ต้องเสียใจมากนะ เพราะเราจะยังอยู่ด้วยกันในความทรงจำเสมอ และใช่ค่ะ มันอาจจะไม่อยู่ข้างกายเราอีกต่อไป แต่มันจะอยู่ในใจเราตลอดไป เพราะความรักแบบนั้นไม่เคยตายไปพร้อมร่าง มันแค่เปลี่ยนรูปเป็นความคิดถึงที่อ่อนโยน เป็นพลังที่ทำให้เรายังยิ้มได้ เวลานึกถึงมัน แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยมีสัตว์เลี้ยงที่มาลาก่อนจากไปไหม เคยมีโมเมนต์ที่มันมองตาคุณ เหมือนจะพูดว่า ฉันต้องไปแล้วนะ ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง ตกใจไหม เสียใจไหม หรือแค่เงียบแล้วปล่อยให้น้ำตาไหล แอดเองเคยค่ะ หมาตัวโปรดที่อยู่ด้วยกัน10 กว่าปี คืนก่อนมันไปมันมานั่งข้างเตียงทั้งคืน แล้วตอนเช้ามันก็หายใจเงียบๆในอ้อมแขนเรา จนทุกวันนี้เวลามีลมเย็นๆพัดเข้ามาในบ้าน แอดยังรู้สึกเหมือนมันกลับมานอนข้างๆอยู่เลย คุณล่ะคะ เคยมีแบบนั้นไหม ลองเล่าให้แอดฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะบางที แค่การได้เล่าเรื่องของเขาอีกครั้ง ก็เหมือนเราได้บอกลาอย่างอ่อนโยนกับเขาอีกที